ตัวนี้วาดง่ายมาก เริ่มวงกลม 2 ลูก จิ้มกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ขยับให้ตรงกลางนิดนึง เปิด layer ใหม่ขึ้นมา เราจะทำผ้าพันคอเขาค่ะ เป็นก้อนๆแบบนี้เนาะ ตอนนี้จินใช้ monoline ทั้งหมดเลยนะ อ่ะ แล้วไป layer วงกลมต่อ ลบ กรึบเข้าด้วยกัน เปิด layer ใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ วาดตา เอานิ้วจุ่มเพื่อให้มันแบบกลมดิกเนาะ duplicate ขึ้นมากลัวมันกลมไม่เท่ากัน แล้วค่อยมาวาดจมูก แล้วก็เติมฟัน เป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไร ก้อนหินจิ้มปะ เออ แล้วก็กรึบเขาเข้าด้วยกันนะคะ เติมไม้ค่ะ อันนี้ layer ใหม่แล้วนะ โอเค แล้วก็มาลบที่ตัวเขาที่โผล่ไป เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปเลือกสีเขียว เพราะว่าเราอะจะลงสีขาวไง เปิด layer ใหม่นะ แล้วก็ใส่หมวก เออ ขอเพิ่มอีกนิดนึง เพราะเมื่อกี้ลืม กรึบเข้าด้วยกัน แล้วก็เติมกระดุมค่ะ เหมือนเดิมนะ ลบอะไรที่มันแบบเกินออกมา กรึบเสร็จเนาะ ทำ layer เป็น reference เปิด layer ใหม่วางไว้ด้านล่าง ไปเลือกสีขาวลากมันลงเลยจ้า เติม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 ให้หมด ใช้ continue filling นะคะ เวลาลงสีเดิมซ้ำๆเนี่ย นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว